สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินจัดแบ่งแปลงแล้ว มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แปลง ในซอยโกรกตะคร้อ ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมือง ใกล้เทศบาลตำบลไชยมงคล อำเภอเมืองนครราชสีมา ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูง โดยรอบประกอบการตัดสินใจในการดูที่ดินแปลงนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ติดธุระอะไรเหมือนเดิมครับ มีเวลายังไงก็อยากจะให้ดูซีรีส์ที่ดินเป็นเพื่อนกันไปก่อน ดูกันแบบเพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไรกันมาก แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินประมาณนี้ ยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเลยครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามกครุฑเขียว เนื้อที่รวมเกือบ ห้าสิบ ไร่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงครับ จะมีรายละเอียดดังนี้ ที่ดินจัดแบ่งเป็นแปลงเล็กๆแล้วจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แปลง เนื้อที่ขนาดตั้งแต่ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อย ตารางวา อยู่ติดถนนสาธารณะทุกแปลง ถนนสาธารณะภายในซอยหลักกว้าง สิบสอง เมตร และถนนซอยย่อยกว้าง แปด เมตรครับ ที่ดินอยู่ใกล้ชุมชน มีไฟฟ้า น้ำประปาพร้อม ดึงเข้าได้เลย เจ้าของที่ดินถมดินไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งผืน พร้อมกั้นแนวเขตชัดเจน ที่ดินบริเวณนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยยี่สิบสี่ เมตร แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนี่ก็จะเป็นในส่วนของภาพมุมต่ำอีกมุมหนึ่งนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นโดยรอบโดยละเอียดทีเดียว ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนลาดยางบริเวณหมู่บ้านสุขมงคลเข้ามา สามร้อย เมตร มีถนนสาธารณะเข้าถึงแปลงที่ดิน ถนนกว้าง สิบสอง เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองหมายเลข สองเก้าศูนย์ ประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ห่างจากเทศบาลตำบลไชยมงคล หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้ จะอยู่ห่างจากถนนราชสีมาปักธงชัย ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ถนนสืบสิริประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากสวนสัตว์นครราชสีมา สาม กิโลเมตร และนี่ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านท้ายแปลงที่ดิน ก็ให้ท่านผู้ชมเห็นตามภาพเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เก้า กิโลเมตร และก็จะอยู่ห่างจากสนามกีฬา แปดสิบ พรรษาประมาณ สิบสอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากเดอะมอลล์โคราช ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ที่ดินของเรานั้น จะมีทางเข้าออกสะดวกสบายเหมาะสำหรับทำหมู่บ้านจัดสรร หรือจัดล็อกขายทำกำไร ได้ทั้งนั้นแหละครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของมุมทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้ บนเนื้อที่เกือบ ห้าสิบ ไร่ เจ้าของต้องการขายเหมารวมทั้งโครงการ ในราคา สามสิบห้า ล้านบาท ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินสำหรับสร้างบ้านจัดสรร หรือว่าแบ่งล็อกขายก็ตามแต่ หรือจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นต่อยอดจินตนาการของท่าน ความฝันที่ท่านอยากจะให้เป็นไป ยังไงลองพิจารณาที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ อย่างที่ท่านผู้เห็น ท่านผู้ชมเห็นตามภาพนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของถนนวงแหวนรอบเมือง ซึ่งห่างจากที่ดินของเราไปเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวกสบายอย่างแน่นอนท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ สามารถทักไลน์ขอพิกัดขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อให้ท่านผู้ชมเกิดความมั่นใจในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงกระผมจะได้ให้คุณภาคิน พาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดิน อีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
อ่าตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนเข้ามายังแปลงที่ดินนะครับ ซึ่งทางเจ้าของได้ทำไว้นะครับ กันเป็นถนนสาธารณะไว้นะครับกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ถนนลาดยางจะอยู่ด้านหน้าเรานะครับห่างจากนี้ไปสามร้อยเมตรนะครับ มีไฟฟ้ามีประปานะครับมีบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ อยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปสามร้อยเมตรนะครับ ถัดไปอีกประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับก็จะเป็น ถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับหมายเลขสองเก้าศูนย์ ห่างจากที่ดินของเราไปเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ห่างจากเทศบาลตำบลไชยมงคลนะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ทางเข้ากันไว้สิบสองเมตรนะครับพื้นที่บริเวณนี้ทางเจ้าของที่ดินได้ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เป็นที่สูงน้ำไม่เคยท่วมนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยยี่สิบสี่ เมตรเลยนะครับ แนวเขตที่ดินของเรานะครับ ไปจนถึง ขอบสระน้ำนะครับ ยาวตามแนวต้นไม้นะครับจะมีเสาคอนกรีตปักไว้ด้วยนะครับ ถมดินไว้รอบแปลงที่ดินเลยนะครับ ปัจจุบันให้ชาวบ้านนะครับ ดูแลพื้นที่นะครับโดยการปลูกข้าวโพดนะครับเป็นไร่ข้าวโพด มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับจะเป็น หนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับนสสามกคุดเขียวนะครับปัจจุบันนี้ทางเจ้าของที่ดินได้ ยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดคุดแดงทิ้งไว้นะครับ มีเนื้อที่ทั้งแปลงนะครับประมาณสี่สิบเจ็ดไร่นะครับ แบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแปลงนะครับ มีเนื้อที่ตั้งแต่แปลงละ หกสิบตารางวาไปจนถึง หนึ่งร้อยตารางวานะครับ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับรูปแปลงสวยงามมากนะครับแบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแปลง อยู่ห่างจากสวนสัตว์นครราชสีมานะครับมาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนเส้น ราชสีมาปักธงชัยนะครับ ถนนสามศูนย์สี่นะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร นี่นะครับคือพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ เป็นที่โล่งๆนะครับซึ่งทางเจ้าของได้ เกลี่ยเกลี่ยปรับปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแปลงนี้เจ้าของที่ดินครอบครองมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ เหมาะสำหรับการลงทุนนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ไฟฟ้าประปานะครับดึงเข้ามาได้นะครับห่างจากนี้ไปประมาณสามร้อยเมตรแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะให้ชมภาพมุมสูงนะครับ ประกอบการพิจารณาที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื่องจากเป็นแปลงค่อนข้างใหญ่ มีการแบ่งแยกแปลงเล็กแปลงย่อยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแปลง ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกันดินไว้รอบข้างทั้งหมดเลยนะครับ ทำไว้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะครับแปลงนี้ ห่างจากเดอะมอลล์โคราชมายี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านโกรกตะเคราะห์ ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะให้ชมพื้นที่รอบๆนะครับ เหมาะสำหรับการลงทุนนะครับการทำบ้านจัดสรรนะครับต่างๆทำเป็นโรงงานได้นะครับ รวมเป็นแปลงใหญ่ก็ได้นะครับ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการ ยื่นขอเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เจ้าของที่ดินได้ยื่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ